สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของคนเกิด ปีมะแมกันนะคะ ประจำเดือนมีนาปี65กันนะคะ ไพ่ตัวตนขึ้นไพ่เงินขึ้นมานะคะ คนเกิดปีมะแมมีโอกาสได้จับเงิน ได้เงินแน่นอนจากธุรกิจหรือการงานตรงนี้นะคะ ถือว่าโชคดีในทางด้านของการเงินนะคะ ไพ่ขึ้นไพ่เงินขึ้นมา ถือว่าได้รับเงิน หรือไม่ก็ถ้าคุณทำธุรกิจของตนเองก็มีงานเข้ามาเยอะ แต่ถ้าคุณเป็น พนักงานนะคะ เป็นพนักงานก็ สร้างผลงานนะคะ สามารถสร้างผลงาน แล้วก็ เวลามีการแต่งตั้งอะไร เราก็จะได้รับตำแหน่งตรงนี้ เนื่องจากว่าเราสามารถสร้างผลงาน ให้เด่นชัด นะคะ หรือถ้าเหมาะ ประมาณว่า เป็นงานฝีมือหรืองานช่างหรืองานเซลล์นะคะ ถือว่าดีมากนะคะ เรามาดูตำแหน่งของการงาน ตำแหน่งของการงาน ถือว่าคนเกิดปีมะแมนะคะ มีโอกาสที่จะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ถ้าคนที่ทำงานประจำอยู่นะคะ แต่ถ้าคนที่เป็นเจ้าของกิจการตนเองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ ต่อไปเรามาดูกระเป๋าเงินนะคะ กระเป๋าเงินของคนเกิดปีมะแมถือว่าดีมากนะคะ ถือว่าดีมาก มีโอกาส ได้เงินมาจากต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศได้ หรือว่าสินค้านำเข้าต่างประเทศ หรือทำอะไรที่ธุรกิจร่วมต่างประเทศ ตรงนี้ถือว่าดี หุ้นส่วนต่างประเทศถือว่าดีนะคะ หรือว่าสามารถหาเงินได้จากพวกออนไลน์ ตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของตำแหน่งของคู่ครองคนรักหรือความรัก คนเกิดปีมะแมความรักน่าจะมีปัญหานะคะ น่าจะมีปัญหาก็คือปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่าง หรือไม่ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ ไม่ค่อยได้ติดต่อกันนะคะ ไม่ค่อยได้ติดต่อกัน ให้มันติดต่อแล้วก็พูดความจริง ให้มันโทรศัพท์คุยกันให้บ่อยขึ้น เหมือนกับว่าในส่วนของความรักต่างคนต่าง ปิดบังอะไรบางอย่าง ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันนะคะ ตรงนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนให้ข้อมูลที่ดีๆต่อกันนะคะ ความรักถึงจะไปต่อได้นะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ บ้านครอบครัวพ่อแม่พี่น้องถือว่าดีไหมดี ที่บ้านที่ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องถือว่าดี ขอให้คนเกิดปีมะแมทำบุญบ้านบ้างก็ดีนะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ลักษณะ ประมาณ นี้ขึ้นมาก็คือขอให้ ทำบุญบ้านบ้างนะคะ เสริมดวงชะตา นะคะ มีเงินเข้ามาไหลมาเทมา แล้วก็ให้ทำบุญบ้านบ้าง แล้วเรามาดูตำแหน่งของ ผู้ใหญ่ คนเกิดปีมะแมช่วงนี้ก็จะได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีผู้ใหญ่เข้ามา ส่งเสริมสนับสนุนเราแล้วก็เข้ามาเกี่ยวพันในส่วนของความรักด้วยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คู่รัก อยู่แล้ว มีปัญหามาจากเป็นมือที่3ก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้ก็พูดไว้นิดนึงนะคะ ต่อไปเรามาดูสิ่งที่คาดหวังไว้นะคะสิ่งที่คาดหวังไว้ ตรงนี้ไพ่บอกว่าให้ระวังสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราจะช่วยเหลือคนอื่นก็จะเป็นภาระตัวเองนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมา เหมือนเราอ่ะ จะต้องไปรับภาระคนอื่นและทุกข์เพราะคนอื่นนะคะ ทุกข์เพราะคนอื่นแล้วก็มีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ต้องระวังนะคะตรงนี้ก็ต้องระวัง อย่าไปรับภาระของคนอื่น อย่าไปช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเองเดือดร้อนเดี๋ยวจะมีเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องคนเกิดปีมะแมก็ต้องระวังเอาไว้นะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของเรื่องของ สุขภาพก็ระวังใน เรื่องของมีคมนะคะของมีคมมีดบาดอะไรพวกอย่างเงี้ยก็ระวังนะคะ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเดินสะดุดหกล้มตรงนี้ก็ต้องระวังนะคะ เรามาดูไพ่จุดเสีย ในดวงของคนเกิดปีมะแมนะคะ ไพ่จุดเสียก็ตรงนี้ก็ระวังเรื่องของ การเดินทางนะคะเรื่องของการเดินทาง ระวังเกิดอุบัติเหตุ เกี่ยวกับเรื่องรถเรื่องอะไรก็เป็นไปได้นะคะหรือว่า มีเกณฑ์เรื่องของการซ่อมรถก็เป็นไปได้ตรงนี้ก็คือ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ จุดดีของคนเกิดปีมะแมนะคะประจำเดือนมีนาก็คือมีโอกาสได้งานใหม่หรือว่า ถ้ามีธุรกิจก็จะมีโอกาสมีงานเข้ามาเยอะการเงินดีนะคะจุดเด่นคือการเงินดีการงานก็เป็นไปได้อย่างสบายนะคะ แต่จุดที่ต้องระวังก็คือ ความรักนะคะความขัดแย้งเรื่องของความรักและก็เป็นมือที่3เข้ามาในส่วนของความรักที่ต้องระวัง และอีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังเอามากๆก็คือ ไปช่วยเหลือคนอื่นแล้วทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะสิ่งที่ต้องระวังเอามากๆเลยนะคะ การทำนายทายทักเป็นการทำนายทายทักโดยภาพรวมนะคะเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ